ยังไม่ได้ได้ดิ ได้ ขอโทษ เต็มหมดเลย ไม่แต่หมีแพนด้ากับลิงเอ้าคุยป้าป๋าดูลิงจ๋าดิลิงจ๋า
เออว่าลิงจ๋อน่ารักจังเลย
หนูมีขาว
ลิงเพียบเลยโห
ดูนี่หนูมีขาวนี่
หมีขาว ไก่ใช่ไหมนู่นน่ะไก่ ไก่ไม่ตัวใหญ่จังเลย
มันตัวอะไรน่ะเพื่อนเหรอ
เพื่อนเพื่อน
ทำไมเพื่อนมีเละจัง
เพื่อนเยอะสิเพื่อนเข้ามาเล่นกันเยอะๆนี่ไดโนเสาร์
มีทางหัวเมง
นี่หมีโคล่า
มีโคล่ามีไก่ตัวไหลมาก
หมีแพนด้า นี่หมีโคล่าหมีแพนด้า ลิงกินกล้วยอยู่ใช่ไหมเนี่ยถือกล้วยที่หาง ดูดิลิงถือกล้วยที่หาง
มันไม่มีกินกล้วยหนูจะสร้างบ้าน
เฮ้ยใครระเบิด
ไอ้เพี้ยน อะ เพี้ยนมาเลยเบด ไอ้บ้าไอ้บ้า นี่นะ
เพื่อนระเบิดอีกแล้ว
ไอ้นี้นั่นแหละอันนี้มันระเบิด
น่าระเบิดใหญ่เลย พวกสัตว์ตกใจหมดแล้ว อ้าวแล้วสัตว์ลงไปทำไม
แต่กลัวตกอ่ะ
นั่นระเบิดเห็นเรานั่นระเบิดอีกแล้ว
เพี้ยนละยาคุณได้คุณได้คุณได้
<laughs> เพื่อนเป็นคนร้ายเหรอ
หนูได้
เพื่อนเราระเบิดมาจากไหนเนี่ย
เพื่อนหนูหลักเอาทั้งบ้านตัวไหนวะทั้งบ้านก็ไม่ได้ ตัวที่หน้าก็ไม่ได้หนูทั้งบ้านก็ไม่ได้ เอาเจียดาว
เฮ้ยมีเสือดาวด้วย
ทำไมเสียดาวดูตรงเนี้ย
นั่นน่ะสิ
พี่เอาเจียดาวจะกินกล้วยอ่ะ
<laughs> เสือดาวอยากกินกล้วยเหรอ อ้าวฝนตกเลย ทำไงดีฝนตก
มีดูมีขาว อุ้ยเพี้ยน
อะไรอะตัวอะไรอะ
แกะ
เฮ้ยเพื่อนเราทั้งนั้นเลย
มีปีไหลด้วยปีไหล
ไหนปืนใหญ่
เนี่ย ใครบาด มีทะเลด้วย มีเพี้ยด้วย มีขาว
ตัวอะไรอะตัวอะไรลิง
ดิง กับไก่ หนูจะทางบ้านตัวไหนเนี่ยทางบ้านก็ไม่ได้ กระโดดก็ไม่ได้ เฮ้ย แต่กับลิงกับคุณแก่ คุณแก่อะไรนะ
ยายกันเนี่ย
ใช่ใช่ ไม่แม่คุณลากันนี่ ไม่แม่คุณแก่ คุณแก่ ที่มันว่ายได้ ว่ายน้ำว่ายกาย คุณแกะ
ครับผม
หนูตั้งทางว่าง มีล่าเอามาทำไมวะ
อืม
เพื่อนเอาว่าทำไม ล่าทำไม เอาไม่ให้ก้อนหินมาเหรอ เพื่อนไม่เอาก้อนหินมา ก้อน มีด้วยมีก้อนหิน หนูมีนี่ด้วย แทน นี่ คือแทน มี
แดง
นี่ป๊าป๊าไข่ ทอด
ไข่ทอดเลย มันมีตัวอะไรมั่ง
มันมีคนแก่ด้วย
มีคนแก่ด้วย ไม่ธรรมดา
เดี๋ยวพูดดิ มีตัวเถาด้วย ผ้าตัวเถา มีแต่ผีหลอก ผีหลอก ผีหลอกดูข้างหลัง
ไหน ไม่เห็นมีเลย
ไม่มีก็กลับบ้านดิ
งั้นไม่มีก็กลับบ้านได้เลยครับ
ไก่ฉี่อะไรน่ะ ได้ ป้าป๋า
ครับผม
ป้าเป็นผีอะไรเนี่ย
ไหน
เนี่ย
ไม่เห็น
ดู แบบ
มันคืออะไรอ่ะ
โอ้ย
โอ้ยตัวอะไรอ่ะ
ไก่ฉี่อะไรเนี่ยมันอ้วน
นกเหรอนกว่า
ใช่แล้วก็
ไม่รู้ภาษาไม่เคยเห็นเหมือนกัน
เฮ้ยไก่เอ้า
อ๋อนี่ไงไก่
มีผีด้วย
ผีด้วย
อีกอะ
ผีอะไรอ่ะ
ผีไข่
ผีไข่
เนี่ยทำไมหน้าแปลก
มันอยู่ในไข่ใช่ไหม
ใช่ เวียนได้ด้วยนะ
บินได้ด้วย ผีอะไรเนี่ย ตัวอะไรเนาะ
หนูไม่รู้แต่มันตัวอะไร นกเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันมันไก่มากเลย
ดิงต่อกินกล้วยอยู่
จิงจอกกินกล้วยเหรอจิงจอกกินกล้วย
มีตัวนี้ด้วย มี
เฮ้ยคืออะไรอ่ะ
เวลา น่าเกลียด มี
เฮ้ยหน้าตาน่ากลัวจัง เหมือนหนอนเลยอ่ะ
มันไม่ใช่หนอนมาเป็นคิงคอง
อ๋อกิงคองเลยเนี่ย <laughs>
ดู
กิงคอง
มีตัวทับด้วย
ไหนไดโนเสาร์อ่ะ
มันจะมาเลย
โอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วนั่นไงนั่นไงไดโนเสาร์
นี่ตัวได้ตัวเท้า
โอ
เอ้ามาติดอะไรอ่ะ
้ยมันคืออะไรโอ้ไดโนเสาร์มีหงอนด้วย
มีขาว
หมีขาว
มีขาวทำอะไรอ่ะ
กำลังเดินไง ไอตัวอะไรอะเหมือนผีเลยตอนนี้
กระดูก มีกระดูก
ผีกระดูกโอ้ยตาลุกเป็นไฟเลยอะ ถือธนูด้วย
เอ้า
ตาก็ลุกเป็นไฟ
<laughs> ทำไมหน้าแปลกๆเฮ้ยเพื่อนคนนี้ทำอะไรอ่ะ มันเพื่อนตก
เพื่อนตกเพื่อนขึ้นไม่ได้แน่เลย
เพื่อนไม่น่านะ
เพื่อนขึ้นไม่ได้แน่เลย
เพื่อนไม่น่าเลยนะ เพื่อนตายแน่
อืม
เป็นบ้า ใครเป็นบ้าเฮ้ยอย่าหัวเราะดิ
ไอ้นกกระจอกเทศมันอะ
ใคร
เฮ้ยนกกระจอก
ทำไมหัวเหม็นจัง
หัวแม่งเหรอนกใช่หัวแม่ง
ทำไมหน้าตาเป็นอย่างนั้นอ่ะ
เอ๊ะ
ฮะทำไมหน้าแรงอย่างนั้นอ่ะ มันหัวเราะเหรอ
เปล่ามันยิ้มอยู่
เฮ้ย
นี่หมา
หมาป่า
ไอ้เขี้ยวเงิน
เฮ้ย เฮ้ยทุนางหมาป่าเฮ้ย
ไอ้เขี้ยวเงินมันชื่อไอ้เขี้ยวเงิน
มาป่า มาป่าเฮ้ยตาติ๊บ
สตีฟไหนใส่ในสตีฟ
เฮ้ยใครฆ่าน่ะ
ตัวอะไรอะแวบๆอะ
เดี๋ยว
ตัวอะไรหาย
เฮ้ยไม่เห็นจะมีเลย โว้ย ของมันหายเอ้า อาชีพตัวอะไรป้าป๋า
บ๊อบบี้
เฮ้ยกระต่าย
เฮ้ยมีแสงไฟอะไรอะมันคืออะไร
ป้าป๋ามันมีไฟไหม้อยู่นะ
เหรอ
ไม่มี นี่ค่ะ
หมูป่า
หมูป่าใช่แล้ว
โอ้ยหมูป่าโอ้โหไม่ใช่ป่าธรรมดาแล้วช้างแมมมอสเลย
นี่ มีหางมัน มีผมมัน
ทำไมงวงมันใหญ่จัง
ทำไมมีนั้นด้วยสีมันสีอะไรน่ะ
งวงโคตรใหญ่เลย
ทำไม มันสีอะไรน่ะสีอะไร
อันไหน
เนี่ย
สีน้ำตาล
เนี่ย
ครับ
เขาสีอะไรหมูป่าน่ะ
สีน้ำตาล
เฮ้ยมันใช่เยี่ยวเนี่ย
ไม่ใช่เหรอ มันคืออะไรอ่ะสีอะไรอ่ะ
เนี่ย สีอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ทำไมฝนตกหนักจัง
ไม่เป็น
เมื่อไหร่จะเช้าเนี่ย
ไม่ช้า
มืดตื้อๆเลย
เพื่อนทำอะไรเนี่ยเพื่อนตายแล้วมั้ง
เพื่อนไม่ตายเพชรกำลังทำใจอยู่
ทำตายก็มันเก่งอยู่อะ น่ารักดี
น่ารักดีอ่ะ
ทำไมเป็นผู้หญิงอ่ะ
เป็นผู้หญิงสิเพื่อนเป็นผู้หญิง
หมาป่า หมาป่ากัดเพื่อนแล้ว
ไหน
เนี่ย
เอ้าหมูป่าไม่ใช่เหรอ
หมาป่า
หมูป่า
<laughs> เพื่อนดังใจ ป้าป๋าทั้งต่างๆอุ้ยมีไข่ด้วยไข่
ไข่อะไรอ่ะ ไข่เรนโบว์เหรอ
ไข่เอ้าทำไม ชี้ไม่ได้ อุ้ยตัวอะไรน่ะ ไม่เหม็นตัวนี้เลย อุ้ยตัวอะไรอ่ะตัวอะไรโอ้โหย
มีเปล่า หึตัวอะไรวะ อะไรอ่ะแปลกจังเลย
มันหน้าตา อ๋อมันเป็นผี
เหมือนเด็กใส่หน้ากาก
เอเลี่ยน
เอเลี่ยน
เอเลี่ยนตัวเล็ก
<laughs> เอเลี่ยนตัวเล็กเลยเนี่ย
ตัวเล็ก
เราจะมาจากดวงดาวไหน
นู่น
ดาวเนปจูน
ใช่ ทำไมกิน
หรือดาวพลูโต
เอ้า มันตกทำไมเนี่ย
ไม่อยากตกไง
ถ้ามันตกเนี้ยตรงนี้ก็ตาย อุ้ย ดูหมาป่าดูตรงนู้นดิ
ไหนหมาป่า
น่ะ
ใช่ที่ไหน
วางทิ้ง
วัวกระทิงอีกไม่ใช่
อ้าวตัวอะไร
ตัวอะไรอ่ะไข่ไง
คาตัวเท้า
<laughs> มันอยู่ในไข่
ตัวอะไรอ่ะ
ไม่ยอมออกจากไข่เลย
มันกลัวฝนตกอ่ะ มันกลัวฝนตกนะมันกลัวฝนตก มันก็อยู่ไข่เอา มันคว้าหัวทำไม เพื่อนอย่าตีแม่ง นี่นะแข็งนักแสง คิดละ มาป่า
เฮ้ย ไม่ใช่หมาป่าหมาบ้านลูกหมาตัวน้อย
ทำไมตัวเล็กดู
ๆอ้าวตัวนี้ยังอยู่ ฝนตกยังไหมอะ
ป้าป๋าทำไมอยู่นี่ตัวอะไร
ขนาดฝนตกไฟยังไม่ดับเลย
ป้าป๋า ตัวอะไรหนูก็ไม่รู้จัก
อ้าวเอเลี่ยนไม่ใช่เหรอ
เอเลี่ยนเหรอ
เอเลี่ยน
ทำไมเอเลี่ยนตัวเล็กจัง
เอเลี่ยนตัวเล็กไง ลูกเอเลี่ยน
ทำไมไม่มีพ่อมันน่ะ
เพราะมันไม่ได้มาด้วย
อุ้ยนกกระเทียด มันเข้าบ้านแล้วเหรอ
ครับนกกระจอกเทศเข้าบ้าน
งั้น ทำไมยังเข้าบ้าน ไปนู่นดิไปนู่นไกลๆเพื่อนอะเพื่อนทั้งบ้านอยู่
ครับ
เพื่อนทำอะไรกันอะ เพื่อนทำอะไรกันอุ้ยน้ำท่วม นี่ต่อ ป้าป๋าคืออะไรก้อนหินอะ เพื่อทำอะไรอะ หูย พี่ ป้าป๋าดูเพื่อทำอะไรก็ไม่รู้
อืมเยอะจังเลย
เอาเพื่อทำอะไรอะ
อืมเพียบเลยเพื่อนเพียบเลย
ทำไมเพี้ยนเพียบเลย
เพื่อนเยอะจังโอ้โหอัดกันแน่นเลย
อัดแกแน่นเลยหนูจะเข้าแล้วไง
เออ เข้าไม่ได้แน่เลย
เป็น
สงสัยต้องอยู่ตากฝนอย่างนี้แล้วล่ะ
ยังไง เป็นยังไงป้าป๋าหนู
ก็เขาหลบฝนกันไง ฝนตกหนักมากเลย
ฝน แต่ผม
เอ้ยเอ้ยมีคนจุดไฟ
ไฟไหม้แน่นอนไฟไหม้ อ๋อเพื่อนเรากินเผา ไฟไหม้เลย
เอาจุดไฟเราไฟไหม้เราแล้ว
โว้ย ตรงน้ำลงน้ำ
ลงน้ำเลยลงน้ำ
ลงน้ำที่ไหนอะ
ลงแล้วไง
นั่นคืออะไร
เฮ้ยแสงอะไรอ่ะสวยจัง
แทงไฟ
อืมสวยจังเลย
เก็บของเก็บของเก็บของก่อน อุ้ย
เออไปอยู่ในไฟทำไม
หนูไม่เอาอ่ะ
ไหม้แล้วไหม้แล้วลงน้ำเร็วลงน้ำเร็ว
หนูน้ำหนูเนี่ย
น้ำอยู่ไหนอะน้ำอยู่ไหน
น้ำหนูนี่ พี่อาดาทางฝั่ง นั่นน่ะ
ก็เราอะเข้าไปหาเพื่อนเอง
อ้าวเพื่อน ช่วยเพื่อน
เพื่อนไหม้เลย
เพื่อนตัวนี้จะมา
อ้าวลิง
ลิงต่อลิงต่อเข้าไฟไหม้ไหม
ลิงจอ ลิงจอจะปิ้งกล้วยเปล่า
ใช่ เขาโอ้โหเพี้ยนเพี้ยนมาทำไมมันเละตังอ๋อเพี้ยน
เยอะมากเลย
เพี้ยนเออล่ะไอเขียวเขียว
มีตั้งหลายคนแน่
เขียวเขียว
ไอ้เพื่อนคนนั้นสวยจังเลย
มึงอะไร
ยิงลิงไงอ้าวกระโดดไปเล่นไฟทำไม
คุย
ถ้าทางจะหนาว
เนี่ยแต่ เยอะตายอีก
อ้าวงั้นเราไปอยู่บนไฟดีกว่า
ปั๊บ มันแห้งแล้วนะมันเป็นตัว เอาเพี้ยเราทิ้งเขาทำไมเพี้ยไอ้บ้า ได้ ได้ไอ้ได้
อ้าวไหม้อีกแล้ว
ไอ้ได้ไอ้ได้ไอ้หมาไอ้หมาโง่
ว่าใครเนี่ย
อ้าวมันตัวอะไรอ่ะ
อ้าว จำไม่ได้เหรอ
ได้
หมูป่าไง
โอ้เอเลี่ยนเอเลี่ยน
เอเลี่ยนโดนไฟไหม้ เอเลี่ยนโดนไฟไหม้แล้ว
หนูนึงก็เดินไฟไหม้
อ้าวอ้าวลงน้ำเลยลงน้ำเลย
เอ้ย จะตายแล้ว มา ไอ้เพียงตัวนี้เป็น ตัวนี้
ตัวอะไรอะ
ผีกระดูก
ผีกระดูก
ผีกระดูกมาจากไหน เผาแม่งเลย
ผีไม่กลัวไฟ
เดี๋ยว ยิ้ม
ผีไม่ กลัวไฟมีแต่กระดูกอยู่แล้ว
ไฟไหม้
นะเห็นป่ะไม่ไหม้เลยเห็นป่ะเดินบนไฟเฉย
ดู
ดูเป็นไงเล่าเดินบนไฟเฉย
อ้าวอันตัวอะไรป้าป่า
ก็หมูไงหมูป่า
หมูปลามาจากไหนทำไมมันเกลือ
ก็เราคนเอามาปล่อยเองจะไม่ได้เหรอ
จำได้ดิ
เราก็เดินหาไฟจังเลย
หาไฟไหม้ดิ ไฟไหม้ลงน้ำไหม ลงน้ำ ป้าป่าไม่ใช่น้ำนะมันเป็นก้อนหิน นี่น้ำ น้ำวันดีน้ำ มาดูดิ
อืมหนูทำอะไรอ่ะ กำลังเต้นอยู่นะ
ตีแม่ง
อุ๊ย
กระตุก
ตกใจหมด นึกว่าผีหลอกซะแล้ว
หมาป่า หมาป่าจมน้ำ
หึ อ๋อไข่หมาป่า
ใช่
มันชื่อว่าเอ้ยหมาโดนไฟไหม้ นี่มันเป็นหมาป่าเลย ตอนแรกคิดว่าหมาบ้านเถอะ
ไก่
ไก่
โดนไฟไหม้
ย่างไก่แดกเลยนั่น
ลงหนูดิ ว้าย
ไฟไหม้หนูแล้ว
ลงน้ำก่อนอ้าวทำไมผมตัด ผมเนี่ย ไม่คืออะไร
แสงหิ่งห้อย แสงหิ่งห้อยเลย
ไม่เห็นมีแสง
ทำไมมันมืดจังอ่ะ
เอาเพื่อน เพื่อนเลยเพื่อนตีบ้า
มากเลย
เอาทำไมตีไม่ได้วะ ใครปล่อยเนี่ย หนูมีมะ หนูมีมะ
มีอะไร
มีเปี้ยนเลย มีไม่มีเลย เมนเตอร์ปลา มีปลา ไม่ คุณแก่ ไม่ใช่คุณแก่บ้าเอ้ยไม่ใช่คุณแก่ เพื่อนดอก